สวัสดีค่ะ กรี๊ดลือกันหนาหู BLACKPINK จะเข้าร่วม The Town Festival ที่บราซิลในปี 2023 คลิปนี้แอดเอาข่าวการขึ้นคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ที่จะเข้าร่วมคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นในปี 2023 นู่นมาให้ชมกันค่ะ จากแอคเค้าสปอยทั้ง แอค Zero Live จากแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ ออกมาทวิตในวันที่ 2 สิงหาคม 2565 เวลา 8:46 น.ว่างานดนตรี The Town Festival ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศบราซิลในปี 2023 จะจัดในวันที่ 2 3 และ 8-10 เดือนกันยายน 2023 โดยมีศิลปินที่จะเข้าร่วมคือ BLACKPINK, Nicki Minaj, Lil Nas X และวง System of a Down รวมถึงอีกแอคหนึ่งที่เข้ามาสปอยคือแอคเค้า BCharts จากแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ ก็ทวิตเตอร์ระบุไว้ว่า วงในบอกว่างานดนตรี The Town Festival ที่จัดขึ้นที่ซานเปาโลบราซิลกำลังพิจารณาเชิญ BLACKPINK, Nicki Minaj, Lil Nas X และวง System of a Down เข้ามาแสดงในงานนี้ค่ะ ซึ่งงาน The Town Festival เป็นเทศกาลดนตรีที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนปีหน้า โดยสถานที่จัดเป็นสนามแข่งอินเตอร์ลากอสเซอร์กิตในซานเปาโล โดยผู้จัดคือผู้จัดคนเดียวกับที่จัดงานเทศกาลดนตรี Rock in Rio ในเมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล โดยภายในงานจะมี 6 เวที จัดในวันหยุดสุดสัปดาห์ 2 weekend รวม 5 วัน และคาดว่าจะรับรองคนถึงได้ 600,000 คนเลยทีเดียว หากสาวๆ BLACKPINK จะเข้าร่วมงาน The Town Festival ที่จัดขึ้นที่บราซิลจริง ซึ่งเขาก็ลือกันหนาหูมาก ว่าพวกสี่สาวจะเข้าร่วมงานนี้ด้วย และก่อนหน้านี้ก็เคยมีทวิตเตอร์หนึ่งสปอยบอกว่า เคยมีคนจัดงาน festival ที่บราซิลคนนึงเคยติดต่อ BLACKPINK เข้ามาแสดงด้วย ดังนั้น BLACKPINK ใน Music Festival ที่บราซิลก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดขึ้นจริงก็กรี๊ดเลยนะคะแบบเนี้ย บิงลาตินยิ้มเลย และแนวโบนพิงค์ beat ก็แนวนี้อยู่ด้วยค่ะ คำนี้ลาตินได้ใจไปเลยจ้า ยังไงยังไง ซึ่งถ้า BLACKPINK ไปคอนเดือนกันยา 2023 นี้จริง ก็แสดงว่าในอัลบั้มนี้อาจจะมีศิลปินฝั่งลาติน อเมริกามา collab อย่างแน่นอน และก็เป็นการการันตีว่ามีคอนในปี 2023 เท่ากับวงไม่แตกนะจ๊ะ ใดๆข่าวนี้ก็ยังเป็นแค่ข่าวลือนะคะ หากมีการ confirm หรืออะไรอัปเดต แอดก็จะรีบแจ้งให้ทราบกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นการสปอยการขึ้นคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ที่จะเข้าร่วมในปี 2023 ที่แอดนำมาแชร์ให้ได้ดูกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ